ใครที่กำลังตามหา soft skill ทักษะที่ควรจะมีติดตัวพร้อมกับใบเซอร์ยืนยัน Future Skill อาจจะเป็นทางออกให้กับคุณได้ครับ Future Skill เป็นแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ ที่จะทำการรวมคอร์สเรียนต่างๆเอาไว้ด้วยกัน ตั้งแต่การทำ short video วาดรูป ยันภาษา C โดย Future Skill นั้นจะมีทั้งแบบจ่ายรายปี แล้วเข้าไปเรียนอะไรก็ได้จนสมองระเบิด หรือจะเลือกซื้อเฉพาะคอร์สที่สนใจก็ได้ ใครที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม ก็ลองเข้าไปดูกันได้เลยที่ futureskill.co หรือที่ลิงก์ด้านล่าง description และที่สำคัญ ถ้าใช้โค้ดจากทาง The Codex ก็รับส่วนลดกันไปเลยจุกๆ ทั้งแบบรายปีแล้วก็แบบคอร์สแยกเดี่ยว อย่าลืมไปสมองไหลกันนะครับ บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง ภายใน Made in Abyss เหล่าผู้คนที่กล้ามากพอที่จะนำชีวิตของตัวเองไปทิ้งภายในหลุมลึกไร้ก้น The Abyss นั้น ไม่ว่าจะเพื่อชื่อเสียง อำนาจ ความรู้ หรือเงินทอง เหล่าบรรดาผู้คนเหล่านั้นจะถูกเรียกว่านักสำรวจหรือ Delver ครับ และนกหวีด มันคือสิ่งที่บ่งบอกความสามารถของผู้คนประเภทนี้ โดยเหล่านักสำรวจนกหวีดขาวนั้น พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นยอดของสุดยอด เป็นอัจฉริยะท่ามกลางผู้มากความสามารถ เป็นเป้าหมายสูงสุดของเหล่านักผจญภัยหลุมลึกไร้ก้นแห่งนี้ครับ ทุกคนอยากเป็นเหมือนนกหวีดขาว แต่ว่าการได้เป็นนกหวีดขาวนั้น มันจะดีจริงๆแล้วหรือเปล่า ตั้งแต่ที่ตัวเรื่อง Made in Abyss นั้น ได้ให้เราทำความรู้จักกับนักผจญภัยระดับนกหวีดขาว ไม่รู้ว่าเคยสังเกตกันไหมนะครับ แต่ว่าไอ้เหล่าบรรดานกหวีดขาวที่เราได้รู้จักตัวเป็นๆเนี่ย พวกเขามักจะไม่ปกติกันสักเท่าไหร่ ก็อย่างว่าครับ อัจฉริยะกับคนบ้า มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการนิยามคำว่าปกติของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าสำหรับคุณปกติมันคือยังไง การที่เหล่านักผจญภัย นักสำรวจจะสามารถไต่เต้าขึ้นมายังระดับนกหวีดขาวได้นั้น แค่ความสามารถและความพยายามอย่างเดียวมันไม่พอครับ คุณจะต้องใช้ดวง แล้วก็พรสวรรค์ในระดับที่มันมากมายมหาศาลด้วย เพราะว่าการที่เหล่านกหวีดดำจะถูกเลื่อนขั้นเป็นนกหวีดขาวนั้น พวกเขาจะต้องมีผลงาน และมันจะต้องเป็นผลงานที่สามารถทำให้ทั้งโลกตะลึงได้ด้วย ที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือการเก็บกู้ artifact ระดับพิเศษ แต่ว่า artifact พวกนี้เนี่ยมันหาไม่ได้ง่ายๆครับ แม้ยิ่งลึกเท่าไหร่โอกาสเจอจะยิ่งเยอะก็ตามนะครับ แต่ว่าความอันตรายที่มันเพิ่มขึ้นมาเมื่อคุณลงลึกไปเรื่อยๆนั้น มันก็มหาศาลเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะจากสภาพแวดล้อมที่มันสุดขั้ว สัตว์สิ่งมีชีวิต หรือตัวคำสาปของ The Abyss เอง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้น นอกจากจะอาศัยความทรหดของร่างกายแล้ว สภาพจิตใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเช่นเดียวกันครับ เพราะงี้เหล่าบรรดาผู้คนที่สามารถกลายเป็นนกหวีดขาวได้ พวกเขาจึงเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ทั้งสิ้นครับ โดยณปัจจุบันนักสำรวจระดับนกหวีดขาวก็มีทั้งหมด 6 คนด้วยกันครับ ริโกะ ozen ไลซ่า bondrewd สราโจ แล้วก็วาคุนะ แต่ว่าภายใน 6 คนนี้มันก็มีแค่ 2 คนเท่านั้นครับที่เขาปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นแบบเป็นๆ นั่นคือ ozen แล้วก็ bondrewd โดย ozen เธอคือนกหวีดขาวคนแรกครับที่มันทำให้เรารู้ว่านกหวีดขาวไม่น่าใช่คนปกติ เช่นเคยครับผมขออนุญาตเตือนไว้ก่อนเลยว่าในคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของ Made in Abyss ซีซั่นที่ 1 ใครที่ยังไม่เคยได้รับชมมาก่อนเนี่ยก็สามารถไปดูกันได้ที่ Muse Thailand เลยนะครับมีทั้งแบบซับไทยแล้วก็พากย์ไทยให้เลือกรับชมกัน อย่างที่ผมได้บอกไป ozen เธอนั้นเป็นนกหวีดขาวคนแรกที่เราหรือว่าเรกกับริโกะได้เจอระหว่างทางลงไปยังจุดลึกสุดของ The Abyss ในตอนที่ริโกะเธอได้จดหมายขาดความว่าจะรออยู่ที่ก้นบึ้งของหุบนรกพร้อมกับนกหวีดขาวของเลซ่าผู้เป็นแม่ ริโกะเธอก็ได้รีบตัดสินใจที่จะลงไปยังด้านล่างตามข้อความที่ได้รับมาทันทีครับ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วไลซ่าเธอยังส่งบันทึกการเดินทางของเธอมาด้วยโดยภายในนั้นมันได้มีสิ่งมีชีวิตหรือตัวอะไรบางอย่างที่ดูจากภายนอกรูปร่างของมันก็คล้ายกับเล็กเอามากๆด้วยเหตุนี้เร็กที่สูญเสียความทรงจำไปจึงได้ตามริโกะไปด้วยครับเพื่อหาคำตอบว่าแท้จริงแล้วเขาคือใครหรือว่าตัวอะไรกันแน่ซึ่งระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินทางนั้นนกหวีดดำที่ชื่อฮาร์บล็อกก็ได้ตามมาเพื่อเตือนทั้งคู่เกี่ยวกับแคมป์เฝ้าระวังที่อยู่ชั้น2ครับ สิ่งที่ทั้งคู่ควรระวังเมื่ออยู่ชั้นที่2นั้นมันไม่ใช่สัตว์หรือว่าสภาพแวดล้อมครับแต่เป็นนักสำรวจที่อยู่ที่นั่นเพราะว่านักสำรวจที่ประจำอยู่ที่แคมป์เฝ้าระวังนั้นนิสัยพวกเขามันค่อนข้างไว้ใจอะไรไม่ได้และที่สำคัญที่สุดฮาร์บล็อกเขาเตือนให้ทั้งคู่ระวัง ozen ไว้ให้ดีครับ แม้เหล่าบรรดานกหวีดขาวพวกเขาจะขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดก็ตามแต่ทว่า ozen คือผู้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องพละกำลังครับความแข็งแกร่งทางกายภาพของ ozen นั้นมันมากที่สุดในบรรดาเหล่านกหวีดขาวแล้ว เรียกได้ว่าเกินมนุษย์ไปไกลเลยก็ว่าได้ครับ และบวกกับความที่ว่า ozen นั้นเธอค่อนข้างทำตัวพิลึกและมีอายุมากแล้วเพราะงั้นตลอด50ปีที่เธอได้เป็นนกหวีดขาวมันจึงมีเรื่องเล่าข่าวลือต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเธอเต็มไปหมดครับ แม้ส่วนมากมันจะฟังดูไร้สาระแต่ว่าถ้าหากได้พบกับ ozen ตัวเป็นๆแล้วแล้วก็ข่าวลือพวกนั้นมันก็ยากครับที่จะปฏิเสธ ในตอนที่เร็กและริโคทั้งคู่ได้เดินทางมาถึงป่ากลับด้านณส่วนที่ลึกที่สุดของชั้นที่2ลมแรงของชั้นนี้มันก็บีบไม่ให้เร็กสามารถใช้แขนสลิงในการเดินทางได้ครับพวกเขาจะต้องใช้เส้นทางธรรมดาเพื่อไปยังแคมป์เฝ้าระวังแทน แม้ระหว่างทางมันจะมีอุปสรรคไม่ใช่น้อยก็ตาม ซึ่งเมื่อพวกเขามาถึงทั้งคู่ก็ได้พบครับเจ้าผู้ตั้งมั่น ozen the Immovable จากภายนอก ozen เธอเป็นผู้หญิงผิวขาวซีดตัวสูงครับและอาจจะเรียกได้ว่าสูงมากๆเลยก็ได้และถึงเห็นแบบนี้แล้ว ozen เธอก็แก่มากแล้วครับ50 ปีคือขั้นต่ำ โดยในเวลาปกติด้วยความที่เธอตัวสูงมากๆนะครับ ozen จึงดัดหลังของเธอให้อยู่ในสภาพโค้งตลอดเวลาเพื่อที่เธอจะสามารถทำอะไรได้สะดวกมากขึ้นแต่ว่าในตอนที่ ozen อยู่ในสภาพพร้อมต่อสู้หรือลงสำรวจ the Abyss เธอก็จะดัดหลังของเธอกลับคืนครับ ซึ่งความสูงของเธอในตอนนั้นก็อาจสูงได้มากกว่า2 เมตรเลยก็ได้ครับ และนอกจากนั้นแล้วลักษณะเด่นที่สุดของ ozen ก็คือทรงผมของเธอครับ ที่นอกจากมันจะคล้ายกับเขาแล้วมันยังมี2สีอีกต่างหากโดย ozen เธอได้บอกว่าที่หัวของเธอมันเป็นแบบนี้คือเพื่อปกปิดบาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณศีรษะครับ คือเอาตามที่เธอบอกนะครับคำสาปของ the Abyss นั้นนอกจากมันจะสามารถทำให้เกิดบาดแผลทางร่างกายได้แล้วมันก็ยังสามารถทำให้เกิดบาดแผลทางจิตใจได้ด้วยครับซึ่งมันจะต่างกันตรงที่บาดแผลทางกายมันจะเกิดขึ้นบนร่างทันทีเมื่อโดนคำสาป ส่วนบาดแผลทางใจมันจะเกิดขึ้นบนร่างเมื่อเวลาผ่านไป โดยบาดแผลทางใจของ ozen นั้น มันได้ปรากฏออกมาในลักษณะของแผลบนศีรษะของเธอครับ ซึ่งในตอนที่ริโก้กับ Reg ทั้งคู่ได้พบกับ ozen ริโก้ก็ขอบคุณเธอครับที่ช่วยพาเธอมายังด้านบนในตอนที่เธอยังคงเป็นทารกแรกเกิด โดยการแบกเธอที่อยู่บนตะกร้าป้องกันคำสาปแต่ว่า ozen เธอก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับ กลับกันทุกสิ่งที่ออกมาจากปากของ ozen มันค่อนข้างทำร้ายจิตใจของริโกะมากๆครับ บอกว่าตัวเธอคิดเอาไว้หลายครั้งแล้วว่าจะทิ้งริโกะเอาไว้กลางทาง และมันก็เป็นเพราะริโกะที่ทำให้เธอต้องทิ้งระฆังไร้เสียง Unheard Bell ไปเพื่อแบกริโกะขึ้นมา โดยในตอนที่ ozen เธอทราบว่าริโกเธอมีเป้าหมายในการไปหาแม่ที่อยู่ณจุดลึกสุดของ the Abyss ozen เธอก็ค่อนข้างแปลกใจครับ และได้บอกกับริโกะไปว่าข้อความภายในกระดาษนั้นมันไม่ใช่ลายมือของไลซ่าก่อนที่เธอจะขอตัวไปทำอย่างอื่น ซึ่งในคืนนั้น ระหว่างที่ทั้งคู่พักอยู่ที่แคมป์ ริโคเธอก็ได้พบกับอะไรบางอย่างครับ สิ่งมีชีวิตก็ไม่ใช่จะซากศพก็ไม่เชิง โดยเช้าวันถัดมา ozen ก็ได้บอกว่า เจ้าสิ่งนั้นมันก็คือเสบียงอาหาร ตะกร้าป้องกันคำสาป Curse Warding Box วัตถุโบราณที่มีรูปร่างเป็นลูกบาศก์สี่เหลี่ยมสีขาวขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าเทียบมันกับขนาดตัวของ ozen มันก็ทำให้เราสามารถคาดคะเนได้ว่าตัววัตถุโบราณนี้มันมีขนาดกว้างยาว1.50 เมตรด้วยกันครับ ซึ่งถ้าดูจากไกลๆ ตัวมันจะมีลักษณะเป็นสีขาวไข่มุก ที่สะท้อนแสงสีเขียวอมม่วงออกมา และมีผิวเรียบ แต่ว่าถ้าหากเข้ามาดูใกล้ๆ ตัววัตถุโบราณ จะมีลักษณะเป็นผิวสีขาวนวลและมีลวดลายที่ซับซ้อน สีเขียวอมม่วงที่เห็นนั้น มันเกิดจากแสงที่สะท้อนลวดลายเหล่านั้นครับ โดยการที่ผู้ใช้จะสามารถใช้งานวัตถุโบราณชิ้นนี้ได้ ผู้ใช้จะต้องทำการเป่านกหวีดสีขาวซะก่อนครับ เพื่อให้ตัวตะกร้าทำงานและเปิดออกมา เผื่อลืมกันไปนะครับ นกหวีดสีขาวนั้น ตัวมันคือวัตถุโบราณที่มีความสามารถในการเปิดเผยวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของวัตถุโบราณ โดยในตอนที่ตัวตะกร้าเปิดออก รอยแยก มันจะเกิดขึ้นตามลวดลายที่อยู่บนผิวของมันครับ โดยกลไกที่อยู่ด้านในนั้น มันก็จะมีลักษณะคล้ายกับกล้ามเนื้อของสิ่งมีชีวิต และนอกจากรูปร่างที่ไม่เหมือนกับที่คิดแล้ว ถึงแม้ตัววัตถุโบราณจะถูกตั้งชื่อว่าตะกร้าป้องกันคำสาป แต่ว่านั่นคือความเข้าใจที่ผิดครับ ตัว Curse Warding Box นั้น ตัวมันไม่สามารถป้องกันคำสาปใดๆได้ สิ่งที่อยู่ด้านในนั้น พวกมันจะยังคงได้รับผลของคำสาปทุกประการ เพียงแต่ว่าอะไรก็ตามที่ตายอยู่ด้านในนั้น พวกมันจะถูกทำให้กลับมาขยับได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ในสภาพไหน จะแค่รอยแผลขนาดเล็ก แขนขาขาด หรือว่าชิ้นเนื้อที่ถูกเตรียมเอาไปทำอาหารก็ตาม โดยสิ่งเหล่านั้นเมื่อพวกมันออกมาจากตะกร้าแล้ว พวกมันก็จะพยายามคลานกลับไปณจุดศูนย์กลางของ The Abyss ครับ ก่อนที่จะขยับไม่ได้แล้วก็ตายไปอีกรอบ ตามสิ่งที่ ozen ได้พูดเอาไว้ ในตอนที่ไลซ่าได้ให้กำเนิดริโกะขึ้นมา ในตอนนั้นริโกะเธอได้ตายไปแล้วครับ ozen จึงได้นำร่างของริโกะไปใส่ภายในตะกร้า ส่วนหนึ่งเพื่อลดภาระในการแบกสิ่งของต่างๆ โดยในตอนที่ ozen เธอคิดว่า เธอควรจะทิ้งตะกร้าไป และพาแค่ระฆัง Unheard Bell กับไลซ่าขึ้นไปแทน ในตอนนั้น ozen เธอก็ได้ยินเสียงเด็กร้องออกมาจากภายในตะกร้าครับ และเมื่อเธอลองเปิดดู ทั้ง ozen และไลซ่าเธอก็ทราบว่าริโกะเธอยังมีชีวิตอยู่ ด้วยเหตุนั้น ozen จึงจำใจทิ้งอันเฮิร์ตเบลที่เป็นเป้าหมายของภารกิจไปครับและจึงค่อยทำการแบกตะกร้าป้องกันคำสาปขึ้นมา วัตถุโบราณที่แม้แต่ ozen ยังคิดว่ามันหนักมากๆเลยครับ โดย ozen เธอได้แบกมันมาจากชั้นที่ 4 ขึ้นมายังแคมป์เฝ้าระวังที่อยู่ภายในชั้นที่ 2 ครับเป็นระยะทางมากกว่า 5-10 กิโลเมตรด้วยกันซึ่งไม่นานหลังจากที่ ozen ได้พาริโกะมายังชั้นที่ 2 ในตอนที่เธอได้นำริโกะออกมาจากตะกร้าในตอนนั้นริโกะเธอก็พยายามคลานไปจุดศูนย์กลางของ the Abyss ครับไลซ่าเธอจึงขอให้ ozen สัญญากับเธอว่าสักวัน ozen จะต้องบอกความจริงทุกอย่างกับริโกะ และไม่นาน ozen กับไลซ่า พวกเธอก็ได้พาริโกะไปที่เมืองออครับก่อนที่จะทิ้งเธอเอาไว้ที่นั่น และ2 ปีให้หลังไลซ่าเธอก็ได้ทำการ last dive โดยทิ้งข้อความและนกหวีดไว้ที่ชั้นที่ 4 ก่อนที่ ozen จะมาเจอและเก็บกู้พวกมันทั้งหมดไป ซึ่งหลังจากที่ริโกะเธอได้ทราบเรื่องราวความจริงเกี่ยวกับการเกิดของเธอมันจึงทำให้เธอช็อกมากๆครับแต่ว่า ozen เธอก็ยังไม่ยอมหยุดเธอยังคงสรรหาคำพูดทำร้ายจิตใจริโกะมากขึ้นเรื่อยๆเร็กเขาจึงได้เข้ามาขวางและจังหวะนั้น ozen เธอจึงได้เริ่มการทดสอบร่างกายของเร็กในทันทีครับโดยในตอนที่ทั้งคู่ได้สู้กันแม้แต่เร็กเองเขาก็ยังไม่สามารถต่อกรกับพละกำลังของ ozen ได้ครับ ด้วยเหตุนั้น เร็กเขาจึงพยายามใช้ Incinerator ปืนเพชรในแขนของเขาในการจัดการ ozen แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลครับ ozen สามารถบังคับหันมือของเขาไปหาริโกะที่สลบอยู่ได้ด้วยเหตุนั้นมันเลยทำให้เร็กต้องเบี่ยงมือไปทางอื่นแทน แต่ว่าเมื่อเร็กเขาได้ยิง Incinerator ออกไปแล้วเขาจะคงสติอยู่ได้ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับซึ่งระหว่างนั้นเร็กเขาก็ได้ทราบถึงที่มาของพละกำลังที่มันมากมายมหาศาลของ ozen ครับ ลิ่มพันคน Thousand Men Pins มันเป็นวัตถุโบราณแบบจำนวนมากที่สามารถพบได้ในส่วนลึกของ The Abyss โดยตัวมันมีความสามารถในการมอบพละกำลังของคนพันคนให้กับผู้ที่ปักมันเข้าร่างกาย ในอดีต ในตอนที่ ozen อยู่ระหว่างการสำรวจ The Abyss ในตอนนั้นเธอได้รับบาดเจ็บที่อาจส่งผลต่อชีวิตของเธอครับมันเลยทำให้เธอไม่มีทางเลือกนอกจากนำลิ่มพันคนปักเข้าร่างกายและมันก็ได้ทำให้เธอสามารถรอดชีวิตมาได้ครับ ซึ่งนับตั้งแต่ตอนนั้นเวลาที่ ozen พบลิ่มพันคน ไม่ว่ามันจะแพงสักเท่าไหร่ก็ตามเธอก็จะซื้อมันมาติดบนร่างกายครับ และในตอนนี้ ozen เธอก็มีลิ่มพันคนที่มีอยู่120แห่งทั่วร่างกายแล้วครับ โดยนอกจากวัตถุโบราณชิ้นนี้มันจะเป็นที่มาของพละกำลังอันมหาศาลของเธอแล้วมันยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เธออายุยืนถึงขนาดนี้ด้วยครับ โดยไม่นานหลังจากที่เร็กได้ทราบที่มาของความแข็งแกร่งของ ozen เขาก็เริ่มพยุงสติของตัวเองไม่อยู่ครับจนได้หมดสติไปซึ่งในตอนนั้น ozen ก็ได้ซัดร่างกายของเร็กเรียกได้ว่ายับครับแต่ขนาดเธอมีพละกำลังมากมายถึงขนาดนั้นมันก็ยังไม่สามารถทำให้ร่างกายของเร็กบุบสลายได้ครับ และเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเร็กได้ตื่นขึ้นมาความจริงก็ได้ปรากฏขึ้น ทุกสิ่งที่ ozen ทำมันเป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นครับ เพราะว่าการลง the Abyss นั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะตัดสินใจกันชั่วข้ามคืน สิ่งมีชีวิตที่อยู่ลึกลงไปภายในหุบนรกนี้ มันทั้งอันตรายแล้วก็เจ้าเล่ห์กว่า ozen หลายเท่าครับ เพราะอย่างนั้น ozen จึงได้พาทั้งสองไปฝึกที่ส่วนลึกของชั้นที่2ครับบอกให้พวกเขาเอาชีวิตรอดเป็นระยะเวลา10วันเพื่อให้อย่างน้อยๆพวกเขาจะได้รู้ว่าเมื่อลงไปชั้นที่ลึกกว่านี้พวกเขาควรจะทำยังไงต่อ โดยคำแนะนำของ ozen คือห้ามไม่ให้ Reg ใช้ Incinerator ครับ เพราะจากการต่อสู้นั้น ozen ได้ทราบว่า ไม่ว่า Reg จะพยายามคงสติไว้แค่ไหน ยังไง เขาก็จะหมดสติอยู่ดี และในช่วงเวลา 2-3 ชั่วโมงขณะเร็กหมดสตินั้น ไม่ว่าเธอจะทุบจะทำอะไรกับร่างกายของเร็กมากแค่ไหน เร็กเขาก็ไม่ตื่นครับ เพราะอย่างนั้นแล้วเมื่อเร็กหมดสติในสถานการณ์คับขันแล้วก็โอกาสตายของริโกะมันก็แทบจะ 100% เลยครับ แต่ว่าถ้าเร็กเจอสถานการณ์ที่ทำให้เขาจะต้องใช้มันจริงๆแล้วก็ ozen เธอก็แนะนำให้ใส่สูทครับ เพื่อทำให้แน่ใจว่าอะไรก็ตามที่โจมตีพวกเขาทั้งคู่นั้นจะหายไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยหลังจากที่ริโกะและเร็กกลับมา ozen ก็ได้บอกสิ่งที่ทั้งคู่ควรรู้เกี่ยวกับ The Abyss ให้ทั้งสองทราบครับ เรื่องที่ว่าพวกเขาไม่ควรหยุดอยู่ที่ชั้นที่ 5 นานนัก คือเมื่ออยู่ชั้นที่ลึกลงไป การรับรู้เวลามันก็จะคลาดเคลื่อนครับ อย่างอยู่ชั้นที่ 5 2 สัปดาห์ แต่ภายนอกก็อาจจะผ่านไปหลายเดือนแล้วก็ได้ และอีกอย่างเธอก็ไม่รู้ด้วยว่า ถ้ายิ่งลงไปลึกมากกว่านั้น การรับรู้เวลามันจะคลาดเคลื่อนขนาดไหน 10 ปีด้านนอก อาจจะแค่ไม่กี่ปีด้านล่างก็ได้ ozen เลยคิดว่าสำหรับไลซ่าที่อยู่ด้านล่างนั้น เวลามันคงยังผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ครับ แต่ว่าสาเหตุจริงๆที่ ozen ไม่อยากให้ทั้งคู่อยู่ภายในชั้นที่ 5 นาน มันก็เป็นเพราะนกหวีดขาวอีกคนนึงอยู่ที่นั่นด้วย เจ้าแห่งรุ่งอรุณ bondrewd ผู้แปลกใหม่ และสุดท้ายก่อนที่ทั้งคู่จะไป ozen ก็ได้บอกความลับของ The Abyss ที่มีเพียงนกหวีดขาวเท่านั้นที่รู้ให้ทั้งสองฟังครับ ซึ่งมารวมถึงเรื่องที่ว่า จดหมายที่ริโกะได้รับนั้น มันคือวัตถุโบราณแบบหนึ่ง เป็นกระดาษที่แม้แต่พลังของเธอก็ไม่สามารถฉีกมันได้ครับ และนอกจากนั้นเรื่องที่ว่าข้อความบนกระดาษไม่ใช่ลายมือของไลซ่ามันก็เป็นเรื่องจริงครับ ozen จึงไม่รู้ว่าอะไรรอทั้งคู่อยู่ด้านล่าง นั่นก็เป็นทั้งหมดของ ozen the Immovable หรือ ozen ผู้ไม่หวั่นไหวนะครับ คือเรื่องราวส่วนใหญ่ของ Made in Abyss เนี่ยจะโฟกัสไปที่ 3 คนนะครับ ได้แก่ Reg Riko แล้วก็นานาจิ เพราะงั้นข้อมูลของตัวละครอื่นเนี่ยมันเลยน้อยเอามากๆ โดยใครที่ฟังและติดใจก็สามารถไปเจอกับเจ ozen ได้ภายในเกม Made in Abyss Binary Star Falling into the Darkness เล่นได้สำหรับคนทั่วไปครับ แล้วก็สนุกแน่สำหรับแฟนมังงะ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนถ้าใครท่านใดมีตัวละครในดวงใจ อยากให้ผมทำสรุปข้อมูลสไตล์ The Codex ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ และผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ